กระตุกต่อมคิด
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับคุณผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการ กระตุกต่อมคิดกับดิฉันธัญญาอันตันทเสถียรค่ะ ความคิดสร้างสรรค์ไม่มีที่สิ้นสุดนะคะ เกิดขึ้นจากการรวมตัวกันของสมองทั้งสองซีก Creative Economy นะคะจึงเป็นความสร้างสรรค์ที่ลงตัวในการขับเคลื่อนความฝันของผู้ประกอบการไทยหลาย ๆ คนจนประสบความสำเร็จ และวันนี้ค่ะ รายการกระตุกต่อมคิดของเรานะคะ ก็จะนำเสนอมุมมองของคนที่ต่อยอดความคิดสร้างสรรค์ให้กับธุรกิจของตนเอง เพื่อเป็นแนวทางให้กับธุรกิจอื่น ๆ ซึ่งจะมีอะไรที่น่าสนใจนั้นไปชมไฮไลท์พร้อม ๆ กันเลยค่ะ
ไม่กลัวที่จะเป็นตัวเราเอง แล้วก็ทำอะไรที่เป็นตัวของเราเองที่โดดเด่นและแตกต่างจากคนอื่น
ในปัจจุบันนะคะผู้บริโภคทั่วโลกค่ะก็ให้ความสนใจและก็ใส่ใจในเรื่องของสุขภาพเพิ่มมากขึ้น จนทำให้ธุรกิจบริการประเภทส่งเสริมสุขภาพ อย่างเช่นธุรกิจสปาค่ะ ได้รับความนิยมเป็นอันดับต้นๆของนักท่องเที่ยวทั่วโลกนะคะ โดยเฉพาะอย่างยิ่งสปาไทยถือว่ามาแรงแซงทางโค้งมากกว่าสปาสัญชาติอื่นๆ และที่สำคัญค่ะก็ยังเป็นที่ต้องการเป็นอย่างมากเลยนะคะสำหรับเมืองเศรษฐกิจสำคัญสำคัญของโลกค่ะ
หาญผลิตภัณฑ์สปาสัญชาติไทยที่เกิดขึ้นมาจากปรัชญาของความสมบูรณ์ของร่างกาย จิตใจ และสภาพแวดล้อมที่ดีต่อสุขภาพ โดยได้รับแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานมาจากสมุนไพรและวิธีการรักษาจากประเทศในกลุ่มเอเชีย ไม่ว่าจะเป็นประเทศญี่ปุ่น จีน อินเดีย และไทย ซึ่งได้ถูกดัดแปลงให้เหมาะสมกับแนวทางการใช้ชีวิตที่เน้นการสร้างความสมดุลต่อร่างกาย ในขณะเดียวกันก็ได้รับแรงบันดาลใจในการตกแต่งร้านและแพ็กเกจมาจากศิลปะและวัฒนธรรมของเอเชีย จนทำให้วันนี้ผลิตภัณฑ์ที่ได้มาตรฐานของคนไทยได้รับการยอมรับจากทั่วโลก มีสาขามากถึง สี่สิบห้า สาขาใน สิบสี่ ประเทศทั่วโลก และได้รับรางวัลต่างๆการันตีมากมาย ทั้งระดับเอเชียและระดับประเทศ ประสบความสำเร็จมากขนาดนี้ เราลองไปฟังความคิดเห็นจากกลุ่มตัวอย่างของผู้ใช้ผลิตภัณฑ์หาญกันเลยดีกว่าครับ ว่าเป็นอย่างไรกันบ้าง
And natural and uh, good for skin.
Oh, very nice. Smells good.
I, I just found out about it, but I thought it's very uh, pretty and everything that smells, and it's very interesting brand, so that's why we came in.
หอมครับ แล้วก็รู้สึกว่าเป็นคนไทยดีครับ ร้านก็สวย ดูแบบยกระดับทำ packaging ทำกลิ่นได้ถูกใจมากกว่า
จากความโดดเด่นทางด้านวัฒนธรรมนะคะ แล้วก็เสน่ห์การรักการบริการของชาวไทยนี่เองค่ะ ที่ทำให้สินค้าสปาไทยหลากหลายแบรนด์ไปสร้างชื่อเสียงในตลาดโลกได้ค่ะ แล้วก็เป็นความภาคภูมิใจของคนไทยนะคะ ที่วันนี้ค่ะ เรามีสินค้าสปาสัญชาติไทยเพียงหนึ่งเดียว ที่มีสาขามากที่สุดในโลก แล้วก็ได้รับความสนใจจากสื่อทั้งในประเทศและก็ต่างประเทศจนได้รับการยกย่องจากสื่อมวลชนทั่วโลกนะคะ ให้เป็นหนึ่งในผู้นำตลาดกลุ่มสินค้าโฮมสปาของโลกค่ะ คุณผู้ชมคงอยากทราบกันแล้วใช่ไหมคะว่าผู้ที่อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของแบรนด์สินค้าสปาสัญชาติไทยที่ไปบุกตลาดต่างประเทศอย่างต่อเนื่อง แล้วก็มีการใช้สมองทั้งสองซีกจนประสบความสำเร็จอย่างสูงในขณะนี้เขาคือใคร เราไปฟังแนวคิดดีๆจากผู้ชายคนนี้กันดีกว่าค่ะ
ผมคิดว่ามาจากตัว Brand Identity เองนะครับที่เราตีความว่าเราเป็น contemporary luxury Asian brand ตรงนี้มันเป็นจุดยืนของแบรนด์ นะฮะโดยที่เราเอาความเป็นเอเชียเนี่ยมาใช้เป็นเอา philosophy ของของบริษัทของแบรนด์ด้วยทำให้เนี่ยทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำออกมา ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของตัวดีไซน์ตัว marketing นะฮะออกมาทาง direction เดียวกันหมด ทำให้เป็นHARNN เป็นแบรนด์ที่ค่อนข้างมีโฟกัสชัดเจนมากๆ
และจุดแข็งของHARNNก็คือผลิตภัณฑ์ที่มาจากธรรมชาติที่เน้นความเป็นเอเชียนั่นเองครับไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของการออกแบบผลิตภัณฑ์ที่เน้นรูปทรงสีสันหรือแม้แต่การนำเอาลวดลายต่างๆที่บ่งบอกถึงความเป็นเอเชียมาใช้โดยได้รับแรงบันดาลใจมาจากงานศิลปะของเอเชียนั่นเองในส่วนของร้านค้าปลีกคุณวุฒิชัยหาญพาณิชย์ก็ได้นำเอากลิ่นอายของความเป็นเอเชียมาปรับใช้ค่อนข้างสูงเช่นกันครับทั้งในเรื่องของการบริหารจัดการร้านก็ได้มีการสร้างทีมงานมืออาชีพขึ้นมาเพื่ออบรมพนักงานร้านโดยเฉพาะหรือแม้แต่คลังสินค้าของหาญที่มีการลงทุนและพัฒนาขึ้นมาอย่างต่อเนื่องเพื่อรองรับธุรกิจให้เติบโตต่อไปได้ในอนาคตซึ่งทั้งหมดนี้ก็คือการรักษาความสมดุลในการทำงานของคุณวุฒิชัยหาญพาณิชย์นั่นเองครับ
จริงๆหาญเนี่ยเราเริ่มมาจากเป็นผู้ผลิตสบู่ธรรมชาติรายแรกของไทยณตอนนั้นเนี่ย ธุรกิจในสปากำลังเกิด นะฮะเราก็เลยมองดูโอเคถ้าอย่างนั้นเนี่ยเราควรจะผลิต ผลิตภัณฑ์ทางด้านของตัว Spa Product มา แต่โดยที่เราไม่เน้นว่าเราเป็นผลิตภัณฑ์ที่ใช้ในสปา เรามองดูว่าเอ๊ะเราน่าจะทำไป direction ของการที่คนสามารถเอาไปใช้เองที่บ้านได้ ก็เลยเกิดเป็น category ของ Home Spa Product ขึ้นมา ซึ่งณตอนนั้นเนี่ยก็ไม่มีใคร ทำในประเทศไทยนะครับ เราเองก็เป็นธุรกิจเล็กๆนะฮะที่เราสร้างตัวเองก็คือ ทดลองตั้งแต่ในครัวพอได้สูตรได้อะไรเริ่ม มีลูกค้านะฮะก็เริ่ม ขยาย ผลิตก็คือทำในบ้านก่อนทำในโรงรถขยายไปที่สวนหลังบ้านนะฮะจนคุณพ่อบอกไม่ไหวแล้วออกไปทำข้างนอกได้แล้วแล้วก็เช่า ตึกทำโรงงานผลิตเล็กๆ จากการศึกษาแล้วเนี่ยเราก็ดูว่ามันมีความต้องการในต่างประเทศของตัวสบู่ธรรมชาติ แล้วในเมืองไทยเองเนี่ยมีน้ำมันพืชที่มีคุณภาพดี หลายตัวมาก นะฮะซึ่งเราก็ คิดว่าเรา มีเอกลักษณ์พอที่จะทำมาเพื่อส่งตลาดต่างประเทศ นะฮะแล้วก็เป็นการลงทุนที่ง่ายมากคือขั้นแรกๆเนี่ยจะเป็นงาน handmade หมดเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยไม่ต้องลงทุนเครื่องจักรเราสามารถทำด้วย ทุนทรัพย์ของเราเองโดยไม่ต้องกู้ยืมได้ แล้วก็ให้ธุรกิจค่อยๆโต
และนี่ก็เป็นเพียงจุดเริ่มต้นของการสร้างแบรนด์ แล้วก็เป็นการกำหนดทิศทางการดำเนินงานของHARNNเท่านั้นนะคะ ไม่น่าเชื่อเลยค่ะว่าจากสบู่รูปทรงลีลีที่เหมือนกับเมล็ดข้าวก้อนเล็กๆ จะสามารถแตกออกมาเป็นผลิตภัณฑ์อื่นๆได้อีก ความคิดสร้างสรรค์ไม่มีที่สิ้นสุดจริงๆค่ะ คุณผู้ชมสามารถที่จะเอาไอเดียต่างๆเหล่านี้ไปต่อยอดความคิดสร้างสรรค์ให้กับธุรกิจของตนเองได้ เราไม่สงวนลิขสิทธิ์ค่ะ ทีนี้ค่ะ เดี๋ยวเราจะลองไปฟังแนวคิดสร้างสรรค์ดีๆ ที่ไม่มีวันหยุดนิ่งของผู้ชายคนนี้กันต่อดีกว่าค่ะ
คือมันเป็นไปไม่ได้ที่จะเป็นแบรนด์หนึ่งที่ทำได้เก่งไปหมดทุกอย่าง นะฮะเพื่อต้องการจะรักษาHARNNเนี่ยให้เป็น the best natural body care skin care กับ spa product เนี่ยเราจำเป็นจะต้องแยกอย่างอื่นที่ไม่เกี่ยวกับร่างกายออกมา แล้วมันก็เป็นการเปิดโอกาสให้แบรนด์พวกนี้สามารถเติบโตขึ้นมาได้ ทางเราเองก็มองว่าอย่างของวุฒที่เป็น fragrance เนี่ย สามารถจะโตมาเป็น standalone concept shop ได้ภายในเวลาปีสองปี นะฮะของตัวทิชาเองเราก็สามารถโตขึ้นมาเป็น Tea Room ซึ่งอาจจะมี Service ในการเสิร์ฟชาอาจจะเป็นอาหารบ้าง
แรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์แบรนด์ของคุณวุฒิชัยหาญพาณิชย์ไม่ว่าจะเป็นหาญ วุฒิหรือทิชา ล้วนมาจากการใช้ความคิดสร้างสรรค์ผนวกกับประสบการณ์ตรงอันงดงามที่ได้สัมผัสมาจากวิถีแห่งอารยธรรมตะวันออกนั่นเองครับ ยกตัวอย่างเช่น ผลิตภัณฑ์กลิ่นเซี่ยงไฮ้ Neroli and Jasmine ที่ได้เรื่องราวมาจากการที่คุณวุฒิชัยออกไปเดินเล่นชมบรรยากาศและความงดงามแห่งสถาปัตยกรรมทางประวัติศาสตร์ที่ตั้งอยู่ริมสองฝั่งแม่น้ำเพิร์ลยามค่ำคืนและได้กลิ่นหอมหวานของดอกส้มที่ผสมปะปนกับกลิ่นหอมน่าหลงไหลของดอกมะลิที่ผลิบานอยู่ในบริเวณนั้นจากกลิ่นเหล่านี้เองคุณวุฒิชัยจึงได้นำมาเรียงร้อยเรื่องราวขึ้นมาใหม่เพื่อถ่ายทอดความอัศจรรย์แห่งกลิ่นหอมอันตราตรึงนี้เพื่อแสดงให้เห็นภาพแห่งการผสมผสานทางวัฒนธรรมระหว่างยุโรปและจีนได้อย่างลงตัวนับเป็นการสร้างสรรค์สิ่งใหม่ๆเพื่อหวนคิดถึงความประทับใจในอดีตที่มีต่อดินแดนเอเชียภายใต้แบรนด์ต่างๆเหล่านี้ได้อย่างน่าประทับใจจริงๆ
คือจากจากด้วยด้วยตัว positioning ของหาญเนี่ยที่เราเป็น contemporary luxury Asian products เนี่ย เราคงจะไม่มีร้อยช็อปทั่วโลก แต่เราจะมีช็อปตามเมืองสำคัญสำคัญทั่วโลก นะฮะเพราะยังไงผมยังคิดว่าหาญควรจะเป็น niche brand ผมคิดว่า เทรนด์ของ natural products เนี่ย เกิดที่ยุโรป เพราะฉะนั้นเนี่ยกลุ่มผู้บริโภคทางด้านยุโรปเนี่ยจะมีความเข้าใจ เร็วกว่าทางเมืองไทย ในเมืองไทยเองเนี่ยในช่วงสองปีแรกที่เราเริ่มวางจำหน่ายเนี่ย เราใช้เวลากับการให้ความรู้กับผู้บริโภคตรงนี้ เยอะมากแล้วก็ลงทุนไปค่อนข้างเยอะในการที่จะสร้าง awareness ตรงนี้ ว่าผลิตภัณฑ์ธรรมชาติมันคืออะไรมันดียังไง essential oil ที่เป็น สารสกัดจากธรรมชาติจริงๆเนี่ย ดีกว่ากลิ่นสังเคราะห์ยังไงนะฮะตรงเนี้ยเราเราลงทุนแล้วก็เป็นการ ให้ความรู้เพื่อที่จะสร้าง ตลาดความต้องการของตลาดตรงนี้ขึ้นมานะฮะตรงนี้เราก็ถือว่าโอเคเราเป็นคนที่ invest ให้ กับแบรนด์หลังๆที่ตามมาเพราะว่าปัจจุบันเนี้ยจากที่ไม่เคยมี อ่า product ใน segment นี้เลยในเมืองไทยเนี่ยก็ เป็นธุรกิจที่ค่อนข้างเติบโตเร็วในตลาดเมืองไทยเองก็จะเห็นว่ามันมีแบรนด์ต่างๆที่เกิดขึ้นมาค่อนข้างเยอะ ตอนนี้เนี่ยจริงๆเราพยายามที่จะขยาย ออกไปทำเองในต่างประเทศ ไม่ว่าจะเป็นการไปลงทุนเองหรือเป็น joint venture กับ local distributor นะจากเมื่อก่อนเนี่ยเราจะพึ่ง เป็น local distributor ลงทุนเอง ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตอนนี้เราก็เริ่มมีบทบาทมากขึ้นในการที่จะไปร่วมลงทุนที่เราจะควบคุม strategy ต่างๆการทำการตลาดการทำ activity อะไรต่างๆด้วย จริงๆหาญเป็นเป็นเป็น retail ธุรกิจนะฮะ เราไม่ได้เป็น expert ทางด้าน spa strength เราอยู่ที่ตัว product มากกว่า
และขณะนี้ครับเรากำลังพาคุณผู้ชมทุกท่านเดินทางไปดูในส่วนของกระบวนการผลิตครับว่าเขามีวิธีทำอย่างไรถึงทำให้ผลิตภัณฑ์จากฝีมือคนไทยมีคุณภาพมากมายขนาดนี้
ค่ะ ตอนนี้เราก็อยู่ที่โรงงานซัพพลายเออร์หนึ่งในซัพพลายเออร์ของ HARNN นะคะ ที่นี่ก็จะผลิตผลิตน้ำมันนวดหรือว่า Bath and Massage Oil นะคะ ก็ตรงนี้เดี๋ยวจะพามาดูขั้นตอนการตรวจสอบคุณภาพก่อนจะบรรจุนะคะ เดี๋ยวเข้าไปดูข้างในกัน ตรงนี้ก็คือลายบรรจุขวดน้ำมันนวดของ HARNN นะคะ เดี๋ยวจะพาไปดูตั้งแต่แรกเริ่มนะคะ
เป็นยังไงกันบ้างครับคุณผู้ชมเห็นแต่ละขั้นตอนกันไปแล้วนั้นบอกได้เลยนะครับว่าเขาเน้นการผลิตกันแบบได้คุณภาพตามมาตรฐานสากลกันเลยนะครับตามไปดูในส่วนของสถานที่จัดเก็บผลิตภัณฑ์ก่อนส่งออกไปจำหน่ายหรือคลังสินค้ากันต่อเลยครับคุณผู้ชม
ตอนนี้นะคะเราก็มาอยู่ที่คลังสินค้าของหาญนะคะ ก็ที่นี่ก็จะเป็นคลังของทั้งหาญวุฒิชาแล้วก็พนาชนะคะ ฝั่งนี้จะเป็น Office ค่ะ เดี๋ยวพาเข้าไปเดินดูข้างใน สาเหตุที่เรา เราแพ็คมันขึ้นบนพาเลตอย่างนี้นะคะ ไม้ข้างล่างนี่นะคะ ก็คือเพราะว่าเหมือนกับ ขั้นตอนในการขนส่งอย่างถ้าไปต่างประเทศเนี่ยมันจะต้องผ่านหลายขั้นตอนขึ้นเรือบ้างขึ้นรถบ้างอย่างนี้นะคะ ก็คือถ้าเกิดว่าเราส่งเป็นกล่องเดียวๆไปอย่างเงี้ยค่ะ กล่องเดียวๆอย่างนี้นะคะ เขาก็จะมักจะโยนสินค้า เราก็เลย จัดขึ้นเป็นพาเลตเนี่ยจะทำให้สินค้ามันปลอดภัยมากกว่าเสียหายน้อยกว่านะคะ เพราะว่าเขาจะใช้ใช้รถยกเอานะคะ
เห็นการทำงานในทุกๆขั้นตอนของกระบวนการพัฒนาผลิตภัณฑ์แล้ว เป็นการทำงานที่ใส่ใจในทุกๆรายละเอียดจริงๆครับ ไม่แปลกใจเลยที่วันนี้ผลิตภัณฑ์สปาสัญชาติไทยไปได้ไกลขนาดนี้ และวันนี้รายการกระตุกต่อมคิดของเราก็มีข้อมูลดีๆ เกี่ยวกับหลักสำคัญในการทำตลาดส่งออก รวมถึงเทรนด์ของตลาดส่งออกในอนาคต มาฝากคุณผู้ชมกันด้วยนะครับ ผู้ประกอบการท่านใดที่กำลังจะก้าวไปบุกตลาดต่างประเทศและก็ตั้งใจฟังให้ดีเลยนะครับ
หลักสำคัญในการทำตลาดส่งออกนะครับ คือเราต้องรู้จักตลาดต่างประเทศนะครับอย่างละเอียดนะครับ เราจะต้องเอ่อ เข้าใจถึง ความต้องการของตลาดเป้าหมายของเรานะครับ ไม่ว่าจะเป็นตลาดไหนก็ตามเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดสมมุติว่าเราอยากจะส่งออกไปตลาด อี ยู นะครับ เราต้องรู้ว่า ความต้องการของผู้บริโภคในตลาดนั้นๆเนี่ย ความต้องการอะไรบ้าง เขามองประเทศไทยเป็นยังไงบ้างนะครับ ในในเรื่องของการทำการค้าในเรื่องของสินค้าและบริการสำหรับแบรนด์หาญเนี่ยนะครับ ผมถือถือว่าการที่เราเราสร้างแบรนด์ขึ้นมาเนี่ยแล้วก็ สามารถที่จะสื่อได้ชัดเจนว่าเรามาจากไหน เราคืออะไรเราคือใครเนี่ยนี่คือ จุดเริ่มต้นแล้วที่จะเข้าสู่เขาเรียกว่า global brand มากขึ้นแล้วนี่เป็น แบรนด์ที่เราถือว่าเป็น แบรนด์ชั้นนำเลยนะครับ นะครับก็โชคดีที่เป็นแบรนด์ไทยครับ
ขอบพระคุณหม่อมหลวงคทาทองทองใหญ่ผู้อำนวยการสำนักส่งเสริมมูลค่าเพิ่มเพื่อการส่งออกกรมส่งเสริมการส่งออกกระทรวงพาณิชย์อีกครั้งหนึ่งนะคะที่มาให้ข้อมูลที่สำคัญและก็เป็นประโยชน์อย่างมากกับผู้ประกอบการท่านอื่นๆในวันนี้ค่ะ
องค์ประกอบในการทำงานเนี่ย คือทุก ส่วน นะฮะมีความสำคัญ เท่ากันหมด เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเราการทำงานเนี่ยจะเป็นทำงานเป็นทีมซะมากกว่า ไม่ได้เป็นลักษณะว่า one man show จะต้องมีหนึ่งคนที่จะ lead ทุกอย่าง คือวิธีการทำงานอย่างบอกว่าโอเค marketing อาจจะเป็นคนเสนอว่า ในใน product range ทั้งหมดเนี่ยเรายังขาดอะไรบ้าง นะฮะแล้วก็อาจจะเสนอว่าโอเคเราจะผลิตตัวนี้ขึ้นมา ใน collection นี้เพื่อให้เป็น full collection จริงๆแล้วก็มีกลุ่มลูกค้าที่มองไว้ว่าจะเป็นกลุ่มนี้อายุเท่าไหร่มี preference เป็นยังไง จากนั้นก็คือทีมออกแบบ จะเป็นคนดูว่าโอเคควรจะทำผลิตภัณฑ์ออกมา packaging หน้าตาเป็นยังไง นะวัสดุอะไรสีสันยังไง จัดซื้อก็จะดูเลยว่าโอเคในส่วนของ packaging budget ควรจะอยู่เท่าไหร่ นะฮะแล้วก็ตัวเบล ควรจะอยู่เท่าไหร่ นะฮะแล้วก็จะเริ่มทำงานร่วมกันตั้งแต่ตอนนั้น จริงๆแล้วเนี่ยในแง่ของตัวเนื้อของผลิตภัณฑ์เองเนี่ย เราใช้ internal testing หมดเลย คือพนักงานทุกคนที่ อาจจะเหมาะสมกับผลิตภัณฑ์ตัวนั้นจะเป็นคนใช้และเป็นคนคอมเมนต์ ว่ามีข้อดียังไงข้อเสียยังไง แล้วเราจะไม่ launch product เนี่ย จนกว่าทุกคนจะ happy กับมัน จากการใช้จริง
หวังว่าคุณผู้ชมคงจะได้รับประโยชน์อย่างมากในกรณีศึกษานี้นะครับ แต่ถ้ายังไม่จุใจแล้วก็ เรายังมีผู้เชี่ยวชาญที่จะมาให้ความรู้เรื่องของการพัฒนาแบรนด์เพื่อการส่งออก เพื่อให้ผลิตภัณฑ์สามารถเข้าถึงผู้บริโภคในวงกว้างได้มากขึ้น ไปฟังพร้อมๆกันเลยครับ
ในเรื่องของดีไซน์เนี่ยผมว่าเข้ามามีบทบาทสำคัญมาก แต่สิ่งที่มันสำคัญที่สุดที่ก่อนที่ที่ดีไซน์จะมาถึงนั่นก็คือการศึกษาพฤติกรรมของผู้บริโภคนะครับการศึกษาว่ากลุ่มลูกค้าของเราจริงๆเป็นใคร มีอายุเท่าไหร่ มีประสบการณ์ในการทำงานยังไงบ้าง อาศัยอยู่ในสิ่งแวดล้อมยังไง แล้วโลกที่เขาเป็นอยู่กำลังเผชิญหน้าอยู่กับปัญหาอะไรบ้าง สิ่งเหล่านี้จะเป็นสิ่งที่จะมากำหนดว่าแล้วเราจะดีไซน์แล้วเราจะใช้ ความรู้สึกอะไรในการที่จะมาห่อหุ้ม Product ของเราเพื่อจะส่งมอบให้ลูกค้า สิ่งที่ key key success factor คือคุณเอาสิ่งเหล่านี้คุณเอาความละเอียดละออเหล่านี้ใส่เข้าไปในทุก element ของการทำการค้าได้ยังไง ตั้งแต่เรื่องของการตั้งแต่ product เรื่องของกลิ่นทำยังไงจะให้กลิ่นเนี่ยมีเอกลักษณ์มี create ความแตกต่างจากคนอื่น Quality ของของ ingredient ที่จะต้องใช้กราฟิก สีลวดลายต่างๆแม้กระทั่งชื่อของของ product แต่ละชนิดที่จะถูกเอามาใช้นะครับแล้วก็วิธีการที่จะให้ลูกค้าได้สัมผัสสิ่งเหล่านั้น ผ่านกระบวนการต่างๆ ที่หาญมีอยู่ในหาญสปา สิ่งเหล่านี้เป็นสิ่งที่กลายมาเป็นหาญหนึ่งกระปุก
สำหรับผู้ประกอบการท่านใดนะคะที่ต้องการทำตลาดส่งออกก็สามารถที่จะนำเอาหลักการและก็ข้อมูลดีๆเหล่านี้ไปประยุกต์ใช้ได้นะคะก็ต้องขอขอบคุณคุณเอกชัยยงรัตนอังกูลบรรณาธิการบริหารนิตยสาร Wallpaper ฉบับภาษาไทยที่มาให้ข้อมูลดีๆแบบนี้ค่ะ
ผมคิดว่าการที่เรามีแบรนด์ ที่มีจุดยืนค่อนข้างชัดเจน เพราะตัวนี้เป็นตัวที่ ทุกครั้งที่เราจะทำอะไรเนี่ย จะถามกลับมาตลอดเวลาว่ามันไปเสริมจุดยืนของหาญที่เป็น contemporary luxury Asian หรือเปล่า นะฮะ ถ้ามันใช่เนี่ยทำได้ ถ้าเป็นงานดีไซน์ที่สำคัญเนี่ย เราจะจด นะฮะเพื่อเป็นการป้องกันตัวเองมากกว่า ส่วนใหญ่แล้วถ้าเป็นสิทธิบัตรของดีไซน์เราก็จะจดที่เมืองไทยเราต้องยอมรับว่า ค่าใช้จ่ายในการจดในต่างประเทศค่อนข้างสูงมากคือค่าฟรีเนี่ยไม่แพง แต่ค่าทนายเนี่ย ค่อนข้างสูง เพราะฉะนั้นเนี่ยเราคงไม่สามารถไปจด ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทำในต่างประเทศได้แต่อย่างน้อยเนี่ยเราจะจดในประเทศไทยก่อน แล้วในอนาคตถ้ามันมีตลาดต่างประเทศที่ไหนที่ใหญ่มากจริง เราอาจจะต้องไปจด แล้วแต่เคสไปผมว่าต้องเข้าใจนิดนึงก่อนว่า strength ของเราคืออะไร อะไรที่ทำให้เรา โดดเด่นและแตกต่างจากคู่แข่ง นะฮะเพราะตรงนั้นเนี่ยจะจะเป็นตัวกำหนดว่า เราควรจะทำอะไร ผมคิดว่าเรา ไม่กลัวที่จะเป็นตัวเราเองแล้วก็ทำอะไรที่เป็นตัวของเราเองที่ โดดเด่นและแตกต่างจากคนอื่น ผมว่าอันนั้นน่ะเป็นเป็นจุดสำเร็จ ที่สำคัญที่สุด
จากแรงบันดาลใจในการสร้างสรรค์ผลงานของผู้ชายคนหนึ่ง ที่ใช้ความคิดสร้างสรรค์ ผนวกกับหลักความสมดุลในการพัฒนาผลิตภัณฑ์ครั้งนี้ จะมีบทสรุปอย่างไรบ้าง เราไปฟังกันเลยครับ
กรณีศึกษาของหาญเนี่ยเป็นกรณีศึกษาที่น่าสนใจมาก เพราะเป็นอีกหนึ่งแบรนด์ไทยที่ไปประสบความสำเร็จในตลาดต่างประเทศ ไม่ใช่เฉพาะประเทศใดประเทศหนึ่ง ความน่าสนใจก็คือผลิตภัณฑ์สปาเนี่ยจริงๆแล้วเนี่ยทั่วทั้งโลกเนี่ยมีแบรนด์เยอะมากที่ขายกันอยู่ แต่หาญเนี่ยอาศัยความพิเศษ ความที่เขาออกแบบตัว แบรนด์ได้อย่างน่าสนใจก็คือมีความเป็น contemporary luxury แล้วก็นำความเป็น Asian brand เนี่ยออกมาได้อย่างชัดเจน ตรงนี้เนี่ยคือเป็นสิ่งที่เรียกว่าทำให้แบรนด์หาญเนี่ยโดดเด่นในตลาดสปาได้อย่างเห็นได้ชัด เพราะฉะนั้นการที่หาญเนี่ยประสบความสำเร็จ โดยสรุปเลยก็คือการวาง positioning ของแบรนด์ การมองกลุ่มเป้าหมาย คู่แข่งและบุคลากรในองค์กรเนี่ยได้อย่างลงตัว ก็คือ balance ซึ่งเป็นศาสตร์ของเอเชียโดยเฉพาะเลย นั่นคือ Key Success ของหาญครับ
และนี่ก็เป็นเพียงตัวอย่างหนึ่งนะคะของการสร้างโอกาสทางธุรกิจภายใต้แนวคิดเศรษฐกิจสร้างสรรค์หรือว่าที่เรารู้จักกันว่า Creative Economy นั่นเองค่ะ เรื่องราวของความคิดสร้างสรรค์สามารถเกิดขึ้นได้ทุกช่วงเวลาของชีวิต อย่าลืมกลับมากระตุกต่อมวันละนิด แล้วไปคิดด้วยกันต่อครั้งหน้านะคะสำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ
เราก็ต้องยอมรับว่าการอนุรักษ์กับพัฒนาที่เหมาะสมอันนั้นน่าจะเป็นเรื่องสำคัญในการแนวทางในการทำงานหรือการกำหนดเป้าหมายของอัมพวา